สิ่งที่จะทำให้คุณขายดีแม้คุณจะมาทีหลัง มีใครในที่นี้เป็นคนทำธุรกิจออนไลน์แล้วมาทีหลังไหมครับ คือเพิ่งเริ่มทำคำว่ามาทีหลังคือเพิ่งเริ่มทำนะไม่กี่เดือนไม่ถึงปีอะนะครับ ใครทำไม่ถึงปีอ่ะพิมพ์มาหน่อยครับว่าไม่ถึงปี หรือพิมพ์ว่าเริ่มก็ได้ครับ ใครที่มาทีหลังนะครับ เป็นทำธุรกิจออนไลน์ เป็นแม่ค้าออนไลน์ เป็นแม่ทีมรายใหญ่ก็ได้นะครับ หรือคุณคลุกอยู่ในวงการออนไลน์ ใครในที่นี้ที่เข้าวงการออนไลน์แล้วยังไม่ถึงหนึ่งปีครับ พิมพ์มาหน่อยครับว่าฉันก็ได้ครับ อ่า ถ้าเกิดว่าคุณทำยังไม่ถึงหนึ่งปีเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นในความคิดของคุณคือ ฉันเนี่ยจะขายดีไหม ฉันจะขายสู้เขาหรือเปล่า เขามาก่อนเนี่ยมันมีเจ้าใหญ่อยู่ ใครคิดแบบนี้พิมพ์ให้หน่อยครับว่าคิด โอเค เยี่ยมมากครับพี่เพชรนะครับ อ่ะพิมพ์ชื่อเล่นให้โอป้าหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วแน่นอนครับ สิ่งที่เป็นในความคิดของเราหลายๆคนเนี่ยที่เป็นมือใหม่ก็คือ เฮ้ย มันมีคนทำก่อนแล้ว มันมีเจ้าตลาด เออ มันมีเจ้าตลาด แล้วฉันจะไปสู้เขาได้ไหม ไอ้นี่เป็นเจ้าใหญ่อะ ถ้าเกิดว่าฉันจะทำน่ะ มันจะสู้เขาได้หรือเปล่า โอเค ขอบคุณพิชา คิดคิดคิด โอเค เหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้การตลาดออนไลน์ในยุคก่อนเนี่ย อาจจะมีเจ้าเก่า เจ้าใหม่อะ ใครมีก๋วยเตี๋ยวแถวบ้าน แล้วเขาบอกว่ามีเจ้าเก่า ก๋วยเตี๋ยว หมูเจ้าเก่า อ่ะ มีไหม มีไหม ส้มตำเจ้าเก่า อะไรอีก หมูกระทะเจ้าเก่า มีไหมครับ แถวบ้านใครมีพิมพ์มีครับ ยังมีอยู่ไหม อ่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเจ้าเก่า อ่ะ ยกตัวอย่างแถวบ้านโอป้าก็จะมีครับ ซึ่งอร่อยแล้วก็ขายดีจนณปัจจุบันเนี่ย ขายมาสามสิบปีแล้วครับ เขาบอกว่าชื่อร้านเขานะ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำบ้านจิกเจ้าเก่า เจ้าเก่าคืออะไรครับ มันแสดงถึงความเก่าแก่โบราณ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนการตลาดเดิมๆคือถ้าคุณเป็นเจ้าเก่าเนี่ย ก็สามารถที่จะครองตลาดได้ดี แต่วันนี้เปลี่ยนไปครับ ในเมื่อเศรษฐกิจเนี่ยมีความผันผวนมากขึ้น ถูกไหม เศรษฐกิจมีความผันผวนมากขึ้น โลกมันเปลี่ยนไปครับ วันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าใครมาก่อนมาหลัง แต่มันเกี่ยวว่าใครเร็วกว่ากัน เพราะฉะนั้นการขายดีที่คุณอยากจะขายดีแม้คุณจะเป็นมือใหม่ สิ่งแรกก็คือต้องเร็ว พิมพ์พร้อมกันครับ ฉันต้องเร็ว อะไรก็แล้วแต่ที่เรียกว่าความเร็ว เร็วตามกระแส เร็วตามเทรนด์ที่มันเกิดขึ้น เทรนด์ตอนนี้คืออะไร ต้องไลฟ์สด เทรนด์ตอนนี้คืออะไร ต้องทำคอนเทนต์ให้เจ๋งละ เพราะว่าต่อให้คุณจะยิง ad โฆษณาใน TikTok หรือช่องทางใด มันไม่สามารถที่จะยิงปุ๊บแล้วคน inbox ได้ และแน่นอนครับ คุณต้องทำคอนเทนต์ที่ดูน่าสนใจ คือเมื่อก่อนเนี่ยเรามักจะยิงคอนเทนต์ที่เป็นรูปโปรโมชั่นถูกไหมอ่า มีใครเป็นสายยิง ad ไหมครับ แสดงตัวหน่อย เรามักจะยิง ad เนี่ยที่เป็นแบบรูปโปรโมชั่น แล้วเราก็คิดว่าจะมีคน inbox เรา ตอนนี้ไม่ได้หรอกครับ คุณต้องทำคอนเทนต์ที่มันเล่าเรื่อง มันถึงใจคนดู หรือมันอาจจะมีความ entertain ปะปนเงี้ยเป็นต้นนะครับ สวัสดีครับพี่เก๋ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะยิง ad ก็เหมือนกัน คุณจำเป็นต้องเล่าเรื่องครับให้มากขึ้น คุณจำเป็นต้องใส่ในเรื่องราวหรือความ entertain เข้าไป คุณจะมาแบบโอ้โห ไอเป็นรูปโปรโมชั่นอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว โอเคขอบคุณครับ ใครแชร์ก็ขอบคุณมากเลยครับ เพราะฉะนั้นอันแรกครับฉันต้องเร็ว ในเมื่อคุณรู้แล้วว่าการไลฟ์สด ถ้าเกิดว่าคุณมีแพลตฟอร์มหรือช่องทางใดที่ไลฟ์สดได้ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ก็ไลฟ์ได้นะ Lazada Shopee ไลฟ์ได้ครับ YouTube Facebook TikTok เนี่ยไลฟ์สดได้หมดเลย คุณก็สามารถที่จะไลฟ์สดได้ครับ แล้วเวลาที่คุณไลฟ์สดเนี่ยเขาบอกว่ามันทำให้ engagement เนี่ยมันขึ้น แต่ engagement มันมีความหมายอยู่สองแบบครับ อันแรกคือค่าการเข้าถึงที่ระบบเนี่ยเขาให้กับเรา แต่อันที่สองคำว่า engagement ที่โอป้าอยากจะแนะนำทุกคนก็คือคำว่าคุณเข้าถึงกับลูกค้าคุณ อ่า มันมีสองแบบนะ อันแรกคือระบบ อันที่สองก็คือ engagement ระหว่างตัวคุณกับลูกค้าได้คุยกัน จริงหรือไม่ ถ้าเกิดว่าคุณมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้ากับแม่ค้าเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ดีอ่ะ โอกาสการขายมากกว่า มีใครในที่นี้ไปกินส้มตำหรือก๋วยเตี๋ยวแถวบ้าน แล้วสนิทกับแม่ค้า โหป้าเอาแบบเดิมนะ เอาแบบเดิม เออเอามาเลยเอากะเพราไก่ไข่ดาวแบบเดิมนะพิเศษ หรือเอาเป็นก๋วยเตี๋ยวพิเศษเหมือนเดิมนะป้า เดี๋ยวหนูนั่งกินตรงนี้แหละ แล้วแม่ค้าก็แบบมีบทสนทนากับคุณ คุณรู้สึกว่าคุณชอบเข้าร้านนี้มากกว่าไหมใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ แน่นอนครับ แม่ค้าที่จำลูกค้าไม่ได้ หรือไม่เคยคุยเลย คุณเดินเข้าไปหน้าบูด ป้าคะเอาก๋วยเตี๋ยวหมูหนึ่งชามค่ะ แล้วก็ลวกก๋วยเตี๋ยว แล้วก็วางส่งให้คุณ แบบเนี้ย มันก็อาจจะอร่อยนะแต่คุณอยากจะเข้าร้านไหนอ่ะ คุณอยากจะเข้าร้าน อ้าว เก๋เก๋ไม่ได้มาเลย มานานเลยใช่ไหมเนี่ยเป็นยังไงสบายดีเนาะ โอเค เอาเหมือนเดิมใช่ไหมเดี๋ยวป้าเอาไปเสิร์ฟที่โต๊ะให้อ่ะเส้นเล็กหมูไม่งอกนะ โอเค เดี๋ยวป้าเอาไปเสิร์ฟให้นะ เห็นไหมอยากกินร้านไหน มียกตัวอย่างร้านหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดเลยนะสระเอลอลิงยอยักษ์นะเผื่อใครมาเที่ยวเนาะ จังหวัดเลยสวัสดีครับพี่ปาลีอย่างโอป้าเนี่ยมีร้านที่ตอนที่ไปออกรูทที่จังหวัดเลยกับลูกน้องเนี่ยก็จะนอนค้างที่จังหวัดเลย จะมีร้านหนึ่งครับชื่อร้านข้าวเปียกปากหมา อันนี้มีตัวตนจริงนะครับ ขอบคุณครับปาลีข้าวเปียกปากหมา ทำไมถึงใช้ชื่อนี้ อันนี้ชื่อร้านเลยนะครับข้าวเปียกปากหมามีที่มาที่ไปครับ ใครเข้าร้านเนี่ยเขาด่า แต่ไม่ได้ด่าแบบแบบไม่มีสาเหตุนะ เพราะฉะนั้นร้านนี้เนี่ยคือคุณจะต้องตั้งใจกิน ตั้งใจสั่งไม่เล่นนะ เพราะว่ามันมีคิวเยอะมาก คือคุณต้องต่อคิวกินอะนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณกินไปแล้วเล่นมือถือไปเซลฟี่ไปอันนี้เขาด่านะครับ เฮ้ยมึงรีบกินหน่อยอย่ามาเล่นมือถือถ้าเล่นมือถือไปเล่นที่บ้านไปถ้ากินก็คือกิน อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ด่าแบบดูโหดร้ายนะขอบคุณครับพี่แอม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะด่าแบบน่ารักน่ารักนะครับ ถ้าคุณเล่นมือถือเนี่ยเขาด่านะครับแต่ด่าแบบน่ารักแบบเมื่อกี้แหละนะครับอันนี้คือที่มาแล้วคุณเชื่อไหมว่ามีร้านข้าวเปียกติดกันสองร้านเนี่ยคือร้านข้าวเปียกปากหมากับอีกร้านหนึ่งคุณเชื่อไหมคนนั่งเข้าร้านนี้มาต่อคิวกินอีกร้านหนึ่งไม่มีคนเข้าเลยอันนี้เรื่องจริงเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าแปลว่าไม่อร่อยนะโอป้าว่าอร่อยเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ากิมมิคคือไปรับคำด่าเออกิมมิคคือเขาจะมีลูกเล่นอย่างนี้ครับยกตัวอย่างอย่างโอป้าเป็นคนที่ชอบกินข้าวเปียกร้านนี้มากคือถ้าไปต้องไปกินอ่ะ เขาเขาจะมีเป็นกิมมิคคือเป็นไข่นะครับที่เป็นไข่ลวกแล้วเอาใส่ข้าวเปียก แล้วถ้าเกิดว่าคุณใส่ไข่เนี่ยมันจะอร่อยมากนะครับไข่มันจะหวานมากๆมันจะอร่อยกว่าไข่ออนเซ็นอีกเยอะเลยครับมันเป็นแบบไทยๆอะเนาะมันจะเป็นก้อนๆแต่ก็ยังอยู่ในความของกึ่งออนเซ็นคือเก่งมากอะในการนำไข่นะครับคราวนี้ เวลาโอป้าไปโอป้าจะชอบพิเศษไข่สี่อย่างเช่น เฮียพิเศษเส้นพิเศษไข่สี่แล้วคุณเชื่อไหมโอป้าไม่ได้ไปหลายเดือนนะเวลาไปออกรูทใช่ไหมเวลากลับไปเนี่ย อ้าวอีหนูกลับมาแล้วเหรอเอาเหมือนเดิมไหมพิเศษไข่สี่กูว่าจำได้นั่นไง รู้อีกว่ากูจะกินไข่สี่เฮียวันนี้ไข่ห้าได้ป่ะ <laughs> แล้วเขาก็จะจำด้วยนะว่าเวลาโอป้าไปอ่ะจะโตจะจะชอบซื้อกลับบ้านหนึ่งกิโล เองน่ะอย่ากินแต่เส้นสิมันไม่อร่อยต้องใส่หมูยอด้วยเอาไปเลยสามอันเอาไปเลยสามอัน <laughs> สรุปปิดการขายด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันมีความสัมพันธ์ ยุคนี้ไม่ใช่แค่เร็วอย่างเดียวแต่ต้องเป็นการรวดเร็วที่มีความสัมพันธ์พอเร็วด้วยการใช้สื่อที่เรียกว่าการไลฟ์สดการทำวิดีโอด้วยคอนเทนต์ที่ถึงใจลูกค้าต้องมีความสัมพันธ์ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่พลอยสายพี่ตุ้ย ต้องมีความสัมพันธ์ด้วยถ้าเกิดว่ามีความสัมพันธ์เนี่ยอันเนี้ยเราอยากจะกินต่อจริงไหมครับ เราก็จะจำชื่อร้านค้าได้ดีขอบคุณครับป้าลีโหนั่งเคาะใจอ่ะเคาะช่วยกันเร็ว <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากจะกินร้านนี้ซ้ำๆแม้ถ้าเวลาคุณไปจังหวัดนั้นอีกจริงโอป้าก็จะกินแต่ร้านนั้นๆเช่นเดียวกันเหมือนกันโอป้าไปที่สกลก็จะมีร้านประจำครับเป็นร้านโกเหลียงซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเนื้ออร่อยมากๆนะโอป้าจะกินเนื้อเฉพาะเวลาที่กินก๋วยเตี๋ยวกับเนื้อดาดแค่นั้นครับนอกนั้นไม่ได้กินบ่อยนะครับคราวนี้เจ้าของร้านก็จะจำได้ครับหนู จะกินสามหรือสี่ถ้วย <laughs> คือเป็นคนกินเยอะคือมันไม่ได้ให้เยอะมากเนาะก็จะให้พอดีพอดีและอีกอย่างเราอยู่อุดรนานๆทีเราไปสกลก็จะกินสามสี่ถ้วยสวัสดีครับขอบคุณครับที่ส่งของขวัญครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เร็วและมีความคุ้นเคยคุณสามารถครองตลาดได้เช่นเดียวกันยุคนี้ไม่มีหรอกเจ้าตลาด แต่มีแต่ใครเร็วที่สุดและถึงใจลูกค้าที่สุดจริงหรือไม่ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริง เพราะถ้าเกิดว่าคุณถึงใจเหมือนที่โอป้าเล่าให้คุณฟังเมื่อกี้ซึ่งก็เป็นประสบการณ์เนาะที่โอป้าคือโอป้าเป็นคนชอบกินนะครับไปจังหวัดไหนก็จะกินของอร่อย แล้วมันถึงใจอ่ะทำให้เวลาเราไปจังหวัดนี้อยากจะไปกินแต่ร้านนี้เท่านั้นจะไม่ค่อยเปลี่ยนร้าน จริงหรือไม่ถ้าเกิดว่าคุณน่ะมีร้านอาหารที่อร่อยแล้วถูกใจอ่ะคุณแม่งไม่ค่อยเปลี่ยนร้านไม่ว่าจะเป็นร้านส้มตำร้านก๋วยเตี๋ยวร้านใดๆจริงไหมครับพูดแล้วอยากกินเห็นไหมเห็นไหม อย่างถ้าคุณมาอุดรคุณก็ต้องกินแหนมเนืองวีทีร้านข้าวเปียกอุดรและถ้าคุณกินที่นี่อีกถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสมาเที่ยวอุดรอีกห้าเดือนหกเดือนคุณก็จะกลับมากินร้านเดิมครับ ถูกไหมอ๋อสวัสดีครับพี่เอี่ยมโอ้โหนะครับ มาแบบสวยๆสวัสดีครับพี่เอี่ยมนะครับพี่เอี่ยมส่งของขวัญให้กับคุณครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับก็คือว่าเราได้ถึงใจลูกค้าหรือยังด้วยความเร็วของแพลตฟอร์มตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณทำไลฟ์สดนะสำหรับช่องที่มีผู้ติดตามเกิน หนึ่งพัน ของ TikTok ส่วนช่องทางอื่นไม่ได้มีเงื่อนไขเนาะสามารถไลฟ์สดได้เลยคุณสามารถที่จะเชื่อมลูกค้าได้เร็ว และสร้างสายสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าเข้าไลฟ์สดมาต้องทำยังไงครับเรียกชื่อบ้างใช่ไหมพี่ชายพี่ตุ้ยและพี่เอี่ยมคุณต้องเรียกชื่อเขาบ้าง คุณต้องให้เครดิตเขาบ้าง โอเคไหมใครทำได้พิมพ์ทำได้ครับ ยุคนี้เป็นยุคที่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสร้างฐาน เอฟ ซี แน่นๆ จะทำให้คุณเนี่ย โอกาสที่จะขายได้มากกว่าเจ้าอื่นครับเพราะฉะนั้นในเมื่อคู่แข่งมันเยอะทำยังไงคุณจะขายได้คุณต้องถึงใจและเป็นเพื่อนเขา ถูกไหมนั่นเป็นเหตุผลที่พิมรี่พายออกมาใช้คำว่าสวัสดีปีใหม่เพื่อนรักปกติพิมรี่พายเรียกคุณว่าอะไรนะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าขา จริงไหมครับใครคิดว่าจริงพิมพ์จริงพิมรี่พายออกมาเรียกคุณใหม่ว่าเพื่อนรัก เพราะว่าการตลาดแบบนี้นะคุณฟังแล้วแบบเป็นคำศัพท์ภาษาไทยมันเลยดูเรียบง่ายแต่จริงๆมันคือการตลาดนะครับเวลาที่คนจะซื้อของเขาจะซื้อกับแม่ค้าที่สนิทครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าปีนี้ถ้าพิมรี่พายจะสร้างยอดขายให้เยอะขึ้นเพื่อนรัก จริงไหมคุณเห็นพิมรี่พายนี่ก็เด้งใน TikTok เยอะเลย คำว่าเพื่อนรักคืออะไรคนน่ะต้องการซื้อของกับเพื่อนกับที่ปรึกษากับคนที่รู้ใจ ยกตัวอย่าง ถ้าคุณไปอู่ซ่อมรถแล้วเขาพูดไม่ดีสมมติว่าเราจะซ่อมเออน้องครับพี่จะซ่อมเบรกครับช่วงล่างค่ะโอเคจอดไว้อะเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูให้ เราก็เริ่มมีตังหงิดในใจลูกค้าตัดสินจากการเชื่อม กันเสมอย้ำนะครับ ลูกค้าตัดสินจากการที่คุณเชื่อมเขาเสมอ ไลฟ์สดก็เหมือนกัน สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคสร้างตัวตนครับข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม อะไรวะ กูยังไม่ได้รู้จักกับมึงเลย พูดแล้วเหรอ คือลูกค้าอยากได้ข้อมูลก็จริงถูกไหมได้เลยครับพี่เอี่ยม แอบทำงานน่ารักตลอดนะครับ ลูกค้าเนี่ยอยากฟังความรู้ข้อมูลก็จริงครับ แต่ลูกค้าอยากรู้จักกันกับเรา บางคนบอกเฮ้ยลูกค้าจะอยากรู้จักฉันเหรอจำไว้นะครับให้คุณท่องคำนี้ไว้ในใจเวลาออกไลฟ์สดกับวิดีโอลูกค้าอยากรู้จักฉันลูกค้าอยากรู้จักฉัน เพราะเวลาที่คุณคิดแบบนี้คุณก็จะอยากโต้ตอบกับพวกเขา อ่ะใครที่คิดว่าใช่พิมพ์ใช่ครับทำได้ไหมเรื่องนี้ลูกค้า เวลาเวลาที่คุณขึ้นไลฟ์สดเวลาที่คุณนำคลิปวิดีโอลูกค้าอยากรู้จักฉัน เมื่อลูกค้าอยากรู้จักฉันคุณคิดได้แบบนี้คุณจะอยากทักทายพวกเขาจริงไหมปาลีอ่าปาลีไลฟ์ทุกเวลาทุ่มหนึ่งเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าอยากรู้จักฉันอยู่เสมอ อืม อะไรก็ตาม ที่ทำให้มีการเชื่อมแบบเนี้ยอันเนี้ยคนชอบ เพราะบางครั้งคุณทุกคนไม่ใช่สายเต้นคุณทุกคนไม่ใช่สายแบบโอ้โห entertain แบบต้องไป พี เค อย่างโอป้าเนี่ยก็ไม่เหมาะกับ พี เค ครับเพราะว่าโอป้าไม่ได้แบบ entertain จ๋าไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเออไม่รู้จะพูดอะไรที่มันแบบตลกตลกไปเรื่อยไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆนะครับ แต่ว่าโอป้าชอบแบบโอเคเป็นสาระโอเคจบ ฉันให้ความรู้คุณโอเคฉันมีตัวอย่างเรื่องธุรกิจให้คุณโอเคอันเนี้ยโอเค คือคุณไม่ใช่สายเต้นก็ไม่จำเป็นต้องเต้นก็ได้นี่จริงไหมจริงไหมคุณไม่ใช่สาย entertain ก็ไม่จำเป็นต้อง entertain นะเป็นสายไหนสายนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งต่อมาคือ branding คุณต้องแข็งแรงถ้าคุณจะขายดีขึ้น branding คุณต้องแข็งแรงครับคำว่า branding แข็งแรงคือลูกค้ารู้ว่าถ้าเข้ามาช่องนี้จะได้อะไร ลูกค้าจำได้ว่าคนนี้แม่งเจ๋งเรื่องอะไร จริงไหมจริงไหมอายกตัวอย่างสมมติถ้าคุณจะยิง ad คุณอาจจะจำชื่อครูชัยได้บ้างหรืออาจจะจำชื่อพี่โซอี้ก็ได้ อาโซอี้ดิจิตอล อันนี้เป็นต้นนั่นคือ branding แข็งแรงจริงไหมถ้าคุณชอบกฎแรงดึงดูดก็อาจจะเป็นได้ว่าคุณนึกถึงครูรุ้งก่อนอ่ะถ้าเป็นกฎแรงดึงดูดคุณนึกถึงใครพิมพ์มาหน่อย กฎแรงดึงดูดคุณนึกถึงใครครับอ๋อขอบคุณครับปาลีพี่สุบอกว่าใช้ได้ค่ะ กฎแรงดึงดูดนึกถึงใครอ่ะคราวนี้ยิง ad คุณนึกถึงใครอ่ะนึกมาเลยครับจะเป็นโค้ชครูท่านไหนก็ได้ที่เรารู้จักเนาะ ถ้าเป็นร้านส้มตำแถวบ้านคุณชื่อร้านอะไรอ่ะคราวนี้อ่ะเป็นร้านส้มตำบ้างอ่ะพิมพ์มารัวๆเลยถ้าเป็นร้านส้มตำแถวบ้านคุณคุณจะกินร้านไหนอ่ะยกตัวอย่างโอป้านะซอยเบญจางอ่าส้มตำซอยเบญจาง แล้วก็กุ้งแซ่บซีรีส์ แค่นั้นพอนะครับถ้ากินอยู่บ้านก็เป็นรสชาติมือแม่ อ่ะถ้าเป็นหมูกระทะบ้านคุณอ่ะคุณจะกินร้านไหนอ่ะอย่างโอป้ากินหมูย่างพันนารายเอออ่าดูซิดูซิ หมูย่างแถวบ้านคุณอ่ะส้มตำแถวบ้านคุณคุณจะกินร้านไหนก๋วยเตี๋ยวถ้าโอป้าจะกินกินก๋วยเตี๋ยวบ้านจิกกับก๋วยเตี๋ยวทองดี ก๋วยเตี๋ยวโกเหลียงและก๋วยเตี๋ยวยายน้อยอ่ะมีแค่นี้ครับเห็นไหมถ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็จะมียายน้อยโกเหลียงก๋วยเตี๋ยวหมูก็จะมีเป็นต้มยำมันจิกกับทองดีซึ่งดังมากในอุดรซีร้านนี้ดาราไปกินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมยายเข็มเฮ้ยชื่อน่ารักอ่ะคนขายเหรอยายเพ็งอ่ะยายเพิงโอ้โหเฮ้ยอันนี้ยายกับยายโบกด้วยกันได้นะครับเออบางครั้งนะมีก๋วยเตี๋ยวหรือมีส้มตำยายนู้นยายนี้นะน่ากินเนาะส้มตำโซรังอุ้ยอันนี้ชื่อเหรอชื่อเท่จังเลยอุ้ยน่ากินอ่ะยายเพิงยายเข็มโซรังเฮ้ยอันนี้ไม่เคยได้ยินอันนี้คือชื่อเขาเหรอพี่ ร้านตัดผมนาตาลีอเมริกานั่นไงร้านกูเองไงร้านฉันเองนะพี่นาตาลีบอกอ่ะสวัสดีนะอันนี้เป็นตอนกลางคืนหรือตอนเช้าเนี่ยอเมริกานะครับก๋วยเตี๋ยวโบราณเห็นไหมว่าเรามีอะไรในใจ เพราะสิ่งนี้เขาเรียกว่า branding มีใครเข้าใจมากขึ้นครับ มีใครเข้าใจมากขึ้น อันนี้โอป้าอธิบายตัวอย่างให้คุณเข้าใจง่าย เมื่อคุณจำชื่อร้านได้ เมื่อคุณจำการเชื่อมต่อ character ของร้านได้ คุณอยากไปแต่ร้านนี้ เห็นไหมพอพูดชื่อปุ๊บคุณนึกเลย ยายเพิง ยายเข็ม ยายเต็มไปหมดเลย เป็นเพราะอะไรครับ branding ลูกค้าก็เหมือนกันครับ ต้องการ branding ที่เขาชอบ เข้าใจเนาะ อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะ ยกตัวอย่างของกินนะหิวหรือเปล่าวันนี้ เออ หิวแน่นอนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย branding จะทำให้คนจำได้ได้อย่างไร เพราะ branding ทำให้คนซื้อ ยกตัวอย่าง อีกอันหนึ่ง กล่องสุ่มทะเล คนก็ซื้อ จากนั้นพิมพ์ริพายมาทำกล่องสุ่ม โอเค กล่องสุ่มพิมพ์ริพาย ถ้าเป็นแม่ค้าออนไลน์ทั่วไปทำอาจจะไม่ได้ขายดีแบบนี้ แต่พอพิมพ์ริพายทำขายดีเป็นล้านซะงั้น เพราะ branding จริงไหม อาหารทะเลคนขายโคตรเยอะเลยแต่ขายไม่ดีเท่าบังฮาซัน เพราะว่า branding คือบังฮาซัน ห้องเสื้อสุนันทาครบวงจร จริงปะ เพราะ branding ก็เหมือนร้านส้มตำเมื่อกี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ ขอบคุณครับนะครับ อ่า เป็นเหมือนร้านส้มตำเมื่อกี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ เราชอบอะเราจำได้ เพราะฉะนั้น branding ก็ช่วยให้คุณขายดี โดยที่ลูกค้าซื้อโดยไม่มีเหตุผลครับ ซื้อโดยอารมณ์ ซื้อโดยอารมณ์คือฉันชอบ ฉันซื้อ จริงๆนะ กล่องสุ่มเนี่ยคุณไม่ได้อยากได้เครื่องสำอางเยอะขนาดนั้นหรอก มึงจะไปใช้อะไรเป็นกล่องวะ เข้าใจปะผู้หญิงอะยกตัวอย่างลิปสติก คุณก็ใช้แม่งเป็นเดือนอะ จริงไหมจริงไหมเอาจริงใครใช้ลิปสติกเดือนละประมาณสี่แท่ง ก็ส่วนใหญ่ใช้ประมาณเดือนละหนึ่งถึงสองอะประมาณนี้ หรือแป้งพับอะคุณใช้เดือนละเท่าไหร่ เนี่ยสองเดือนสามเดือนแล้วเนี่ยยังไม่หมดเลยเนี่ยซื้อมาอุดหนุนอ่ะอุดหนุนนักเรียนที่ทำกิฟฟารีนนะครับ อ่าสวัสดีครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้นานเท่าไหร่ แต่เพราะ branding ไง เราจ่ายเงินด้วยอารมณ์ไม่ใช่เหตุผล แต่บางครั้งพอเวลาที่แม่ค้าออนไลน์ทั่วไปมาขายแยกอ่ะ อันนี้แป้งพับนะครับ อันนี้สามร้อยสี่ร้อยก็ว่ากันไป ทำไมเรารู้สึกแพงอ่ะ แต่ทำไมกล่องสุ่มหมื่น กล่องละเป็นหมื่นเป็นแสนอ่ะ เออ นั่นดิ จริงไหม เข้าใจมากขึ้นไหมครับ เกี่ยวกับ branding ใครเข้าใจมากขึ้นพิมพ์ให้หน่อยครับว่า get ก็ได้อ่ะ พิมพ์ get มาให้หน่อย ถ้าคุณเข้าใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามี branding ลูกค้าจ่ายเงินง่าย ไปทำ branding มาซะ branding วิธีการคือข้อหนึ่งมาจากชื่อก่อนครับ ชื่อต้องไม่เกิน สี่ถึงห้า พยางค์เข้าใจง่ายๆ อ่ะไม่บอกแล้วนะใบ้ละ สี่ถึงห้า พยางค์เข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องใช้ศัพท์สูง ศัพท์ที่คุณเข้าใจคนเดียว เอาง่ายๆ มาดามตุ้ย พี่ตุ้ย เออพี่ชา จบ โอปป้าอีสานจบ หรือจะเป็นชื่อเฉพาะแบบนี้ก็ได้ พี่นาตาลี มาดามนาตาลี ซอสนาตาลี อะไรก็ว่าไป ครูถา ครูชา ครูตุ้ย ก็ว่ากันไป แล้วตามด้วยสิ่งที่คุณ expert คุณ expert เรื่องอะไรล่ะ เช่น ครูตุ้ย อะไรดี ครูตุ้ย ครูรูกรรมเอ่อ ครู กูรูไป ครูตุ้ย กูรูความงาม นะครับ หรืออย่างเช่น โค้ชนาตาลี ตัดผมง่ายมาก ครูชาสร้างตัวตนอย่างง่าย เออ แบบนี้ก็ได้ หรือครูชา รักกฎแรงดึงดูด เออ เอาง่ายๆครับที่คนจำได้